เธอกลับมาสักหน่อยแต่เธอไม่ยอมกลับค่ายทหารเองต่างหากแล้ว
เถียนหยงไม่อยู่ฉันอยู่ที่นั่นก็เบื่อแย่นะสิ นะจริงด้วยตอนเถียนหยงถูกยิงเขาเป็นยังไงบ้างอะแล้วเช็คอาการไหม พักนี้เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยโทรหาก็ไม่รับเขากลับค่ายทหารแล้วเหรอมีภารกิจใช่ไหมพี่ช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยสิ
ห่วงเรื่องตัวเองก่อนเธออย่าไปกวนเถียนหยงเขาเลย
ฉันกวนเขาตรงไหนอะเป็นห่วงเขาตั้งหากเลย
จะกลับอเมริกาเมื่อไหร่
ฉันไม่กลับหรอก
เสี่ยวเสีย คดีวางระเบิดครั้งนี้ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ในเมื่ออีกฝ่ายกล้าลงมือโหดขนาดนี้ก็แสดงว่าเตรียมการมาก่อนเข้าใจไหม ถึงแม้ว่าตอนนี้ตำรวจคอยเฝ้าระวังอยู่แต่ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่เนี่ยพ่อเธอก็ต้องพะวงอยู่ดี
ก็บอกมาสิว่าเถียนยงอยู่ไหนฉันจะได้ไปหาเขา
ไม่ได้
ทำไมอะ
อะไรทำไมทำไมต้องหาเขาด้วย
ฉันเป็นแฟนของเขานะ อืม
เถียนหยงยอมรับแล้วเหรอว่าเธอเป็นแฟนน่ะเธอยังเด็กทำไมถึงอยากเป็นแฟนเขาเล่า
แล้วเสี่ยชูยอมรับพี่แล้วเหรอพี่ก็ก่อแก่เขาเหมือนกันน่ะ
เสี่ยชูไม่ยอมรับฉันตรงไหน
พี่อย่ามาเนียนนะฉันดูออกว่าพวกพี่ไม่ได้เป็นแฟนกันแค่ตีเนียนเล่นละครต่อหน้าคุณป้า พวกพี่อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่นอนห้องใครห้องมัน ถ้าไม่ใช่พี่ไม่มีน้ำยาก็เพราะว่าเธอมีปัญหา
เหลียงเศร้าเสียฉันจะบอกให้นะความรักมันแบ่งได้หลายประเภท ฉันกับเสี่ยชูเนี่ยเป็นประเภทที่ มีความรักตามทำนองคลองธรรม
งั้นฉันกับเถียนหยงก็เป็นประเภทที่แม้ไม่พูดก็สื่อความหมายได้ดีกว่าเดิมเขาไม่ต้องยอมรับฉันเขามีฉันอยู่ในใจอยู่แล้ว
เสี่ยวเสียเธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหนทำไมไม่ยอมฟังกันบ้างเลย
พี่เป็นอะไรอะของพี่คือความรักแต่ของฉันไม่ใช่เหรอความรักของฉันความรู้สึกของฉันพี่ไม่ต้องมายุ่งเลยถ้าพี่ยังขัดขวางฉันอีกฉันจะฟ้องคุณป้าแน่ว่าพวกพี่อย่าแกล้งคบกัน
ก็ลองไปฟ้องสิ
ฉันจะฟ้องแล้วจะทำไมอะ พี่จะไปไหนอะ
โรงพยาบาล
อืม
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。